โอ้ อันนี้เป็นการ์ดโปเกมอนโกโอ้โหนี่
โอ้สวยมากเลย
โอ้นี่เป็นใบเรืองแสงเหรอ
โอ้ไคริววีสตาร์นี่ bm and Porsche สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่เบมจะมาทำอะไรอีกแล้วครับ
unbox กล่องโปเกมอนโก
unbox การ์ดโปเกมอนโกอีกแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้ที่เรา unbox การ์ด EV Hero ไปใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่พี่เบมมาเปิดการ์ดโปเกมอนโปเกมอนโกออกอีกแล้วนะครับป๊าพูดติดไปหมดแล้วเนี่ย และอันนี้เป็นการ์ดโปเกมอนโกที่มีซองแถมด้วยใช่ไหมครับ
นี่
นี่ซองแถมมาทั้งหมดกี่อันครับ
7 ใบ
7 ใบเลยใช่ไหมว้าวทำไมเขาถึงแถมก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นโปรโมชั่นอะไรเขาหรือเปล่าเนาะ
ใช่น่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาแกะ การ์ดโปเกมอนโกกันเลยดีกว่าครับพี่เบนจะแกะอันไหนก่อน
แกะการ์ดอันนี้ก่อน
อ๋อแกะที่เขาแถมก่อนนะโอเคแกะไปเลย มาเดี๋ยวเรามาลุ้นไปทีเดียวยาวๆไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ซองอันนี้มีแค่1 ใบ
อ๋อมีซองละใบเองเหรอ
ใช่ อันนี้ได้เป็นฮิตโตะฮางิ
อ๋อมันเป็นการ์ดธรรมดาครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมีการ์ด rare ๆอะไรบ้างไหมเนี่ย
น่าจะมี
และการ์ดโปเกมอนโกนี้มันสามารถไปเล่นกับการ์ดอีวีที่เราเพิ่งแกะไปได้ไหมเนี่ย
อุ้ยมีทู อันนี้คือวีเนี่ย
อันนี้คืออะไร rare เหรอ
อันนี้คือเล
โอ้โหว้าวได้ของดีด้วย
ปึ๊บโอ้ยใบซ้ำ
ใบซ้ำเลยนะ
ไม่อุ้ย
ธรรมดาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเราได้ใบนี้มาแล้ว
เราได้ตัว rare มาใบหนึ่งแล้วใช่ไหม
โอ้โห ก็จะได้เป็นโอ้ไคริววีสตาร์นี่
อันนี้ rare เหรอเหมือนจะธรรมดาเลย
ไม่อันนี้คือแรมากอันนี้คือแรอันนี้เป็นวีสตาร์เลย
จริงเหรอ
ใช่อันนี้คือแร
ว้าวนี่ได้การ์ดดีหนึ่งใบหนึ่งแล้วครับ
โอ้แค่เปิดของแถมก็ดีแล้ว
แค่ของแถมก็ดีแล้วใช่ไหม
อู้ได้ปิกาจ
โอ้ปิกาจูขอบทอง
ู ครับ
นี่ครบทั้งหมด7 ใบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ดีมาก
โอเค ว้าวนี่เสร็จของแถมนะอะไรเขาเรียกการ์ด promo ใช่ไหม7 ใบ
ใช่โปรโม
promo 7 ใบนะครับนี่ มาเดี๋ยวต่อไปเราจะมา unbox การ์ดโปเกมอนโกกันแล้วนะครับเป็นกล่องของโปเกมอนโกเลยนะมาแกะเลยครับ
ครับ
ตะกี้เราได้การ์ด promo มา ได้ใบ rare มา2ใบใช่ไหมครับ
ใช่
ดูว่าจากกล่องแพ็กเกจนี้เราจะได้ใบอะไรดีๆบ้างหรือเปล่านะ
ครับ เปิดเลย
ใจเย็นใจเย็น โอ้ อันนี้มีกี่ซองไม่รู้อ่ะ
อันนี้มีน่าจะ20 ซองนี่
อ๋อ20ซองซองละ5ใบเหมือนเดิมเหรอครับ
ซองละ6
อ๋อนี่ซองละ6
นี่
มาแกะเลยครับ
แกะกันเลย นี่ เฮ้ยซองอะไรอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นให้ไปเปิดไปเล่นในโปเกมอนโก
อ๋อในแอปใช่ไหม
ใช่ วู้สวยมากเลยดูพลังงาน
โอ้นี่เป็นใบเรืองแสงเหรอ
น่าจะใช่ ฮึบ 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 ฮึบโอ้นี่ อันนี้เป็นใบแบบมีขอบ
ขอบนะขอบเงินครับ
ยัง ต้องรอ
นะเปิดต่อเรื่อยๆเลยครับ
โอ้อันนี้น่าจะมีทุกอันนี้
อ๋อเขามีให้ทุกซองเลยอันนี้
ใช่ ฮึบ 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 โอ้ ยังไม่มีของดีมาเลย
อ๋อแต่เหมือนซองของโปเกมอนโกเขาจะเป็นห่อแบบเป็นการ์ดแบบเรืองแสงใช่ไหม
ใช่นี่อันนี้สวยมาก
ดูดิสะท้อนแสง
ถ้าเป็นพลังงานปกติมันจะไม่สะท้อนแสง
ใช่
รูปปิกาจู ฮึบ ฮึบ ฮึบอู้ไคริว
โอ้นี่อะไร V เหรอ
ใช่วี
การ์ด V นะครับอันนี้
สวยมาก
เนี่ยไว้ตรงนี้ด้วยกันนะพี่เบม
โอเค อันนี้มันเอาไปอัปเกรดร่างกับตัวนี้
นี่เราแยกตัวการ์ด V ไว้นะครับการ์ด V การ์ด V Max อะไรไม่รู้เนี่ย V Star ด้วย
ฮึบ ฮึบ นี่มา ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะดำๆ
นี่
อ๋อธรรมดาเหรอ
ธรรมดา
อ๋อแต่การ์ดสวยด้วยนะ
ใช่การ์ดเขาสวย มีพลังงานทุกกล่อง เปิดกำยาวๆ ฮึบ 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 โอ้นี่ก็สวย
การ์ดธรรมดานะแต่ดูสวยดีเป็นแบบแสงสะท้อน
ใช่ การ์ดอันนี้เขามีตรงนี้ด้วยดูดิมีเขียนโปเกมอนโกไว้ตรงนี้ด้วย
อ๋อมันพิเศษตรงที่มีปั๊มว่าโปเกมอนโกใช่ไหม
ใช่ ปึ๊บ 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 ปึ๊บอู้มิวทู
เฮ้ยซ้ำเปล่าซ้ำอ๋อไม่ซ้ำนะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
คนละใบเฮ้ยโอ้โห
ดีดีดี ของดีของดี ฮึบ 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 ฮึบโอ้มิวทูวีสตาร์
โอ้ V Star
ใช่
อ๋อมี V สองอันแล้วก็ V Star เป็นมิวทูนะ
มันจะมี V Star แล้วก็ V Max มีหลายแม็ก ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอ้นิวเฟีย
อ๋อธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดา แต่ว่า มันเป็นแบบเนี้ยมันคล้ายมันเป็นตัวเหมือนใน EV
อืม
ตัวเนี้ย ฮึบ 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 โอ้ โลบูชิน
โอ้การ์ด V ตัวอะไรครับ
อันนี้ชื่อว่าโลบูชิน
โอ้ นี่เราได้การ์ด V มาทั้งหมดกี่ใบ6ใบแล้วนะ ยังไม่มี V Max ออกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
มีแต่ V Star โอ
โอ้ย้ปิกาจู
ยตะกี้เห็นเป็นขอบทองนึกว่าใบแรอีกแล้ว
เอาพลังงานไว้ตรงนี้ ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอ้ย
ธรรมดาหมดเลย เฮ้ยแลแลมาบ้างแลแล
แต่แล้ว
แลแลมาบ้าง
ฮึบ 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 ฮึบโอ้โห ไม่มี
ธรรมดาหมดเลย
เฮ้ย จะหมดแล้ว
อ๋อ เหลือกี่ซองไม่รู้
อุ้ย
อุ้ยกระจุย
อะตุย โอเคมาฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้
อืม
อุ้ยนี่
อ้าวอะไรไปซ่อนอยู่ข้างหลังการ์ดวี
นัด โอลาเนนัชชี่
แยกไว้แยกไว้
แยกไว้แยกไว้ พลังงานเขาสวยมาก ตึ้งตึ้งตึ้ง ตึ้งตึ้งตึ้ง โอเค ไม่มีอะไรฮึทันเดอร์ ไม่มีครับผมไม่มี ฮัน ฮึบ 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 ฮึบโอ้โหไม่มี อะไรๆนี่ออกเลย
แลแลมาบ้างแลแล
แล้ว อู้
อุ้ยอะไร
เมทัลวีแม็ก
VMAX ครับ VMAX มาแล้วครับโอ
วีแม็ก แล้ว
้ ตัวอะไรนะเมทัลเหรอ
ใช่ ฮึบ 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 ฮึบ
โอ้ธรรมดาหมดเลย
ไม่มี จะหมดแล้ว โอ้เรเดียส คาแม็ก
อันนั้นมันไม่ใช่การ์ด V อะไรไม่ใช่เหรอครับ
ไม่รู้แต่ว่ามันดูพิเศษมาก
อ๋อแต่มันดูเรืองแสงสวยดีนะ
ใช่
มาซองต่อไปเลยครับพี่เบมใกล้หมดยังเนี่ยเหลือ
ซองเดียว
สอง สองซองเดียวนะ อันนี้ซองรองสุดท้ายแล้วครับ
ฮึบฮึบ
แลแลมาแลแล
แลแล แลแล
<laughs>
แลแลฮึบ
โอ้ยเฮ้ย
อุ้ยนี่
อะไรอ่ะ
เมทัล
V การ์ด V
นี่เอาไปอัปเกรดจากตัวนี้
โอ้อัปเกรดเป็น V Max ใช่ไหม
ใช่
มาซองสุดท้ายแล้วครับ
ตัวสุดท้าย
โอเคแล้วนะ
เดี๋ยว
แล่ๆมาซองสุดท้ายแล้วแล่ๆมา
อะไร สุดท้าย
โอ้โห
โอ้โห
หมดแล้วจบเลย
จบแล้ว
นี่ก็ได้การ์ด V การ์ด V Max ทั้งหมด 9 ใบนะครับ รวมการ์ด promo ด้วยใช่ไหมพี่เบม ว้าว นี่ก็มีตามที่เห็นเลยนะครับ นี่วันนี้เราก็ได้ unbox แกะเปิดกล่องการ์ดโปเกมอนโกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่
นี่ก็เป็นจากของขวัญวันเกิดพี่เบมเหมือนกันนะครับ จากก่อนหน้านี้ที่เราแกะกล่อง EV Hero ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
ยังไงคลิปนี้พวกเราก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง bm and porsche ด้วยนะครับลาไปก่อนครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย